ไอ้วันนี้นะคะ ญาติผู้ใหญ่จะมาจาก พิษโลกสุโขทัยแล้วเขาขอข้าวกล้อง ไปกินนะคะ เดี๋ยววันนี้Wiriyaจะเอาข้าวสีไปฝากผู้ใหญ่นะคะ นี่เป็นข้าวนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปสีข้าวค่ะ เดี๋ยวนะคะ เปิดเครื่องก่อน ซูมเข้ามาใกล้ๆ นี่แหละค่ะ เป็นข้าวกล้องหอมมะลิกับหอมมะลิแดงนะคะ เราเอาข้าวใส่เครื่องเสร็จแล้ว เราไม่ต้องไปยืนอยู่ใกล้ก็ได้ค่ะ มันจะไหลออกมา แล้วหัวอีกด้านหนึ่งนั้นจะเป็นข้าวขาวหอม แล้วก็เป็นข้าวซ้อมมือก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ทำโรงเรือนไว้ข้างหลัง ไว้เก็บขี้แกลบนะคะ โรงเรือนข้างหลังอ่ะซูมไปให้ดู โรงเรือนหน่อยค่ะโรงเรือน โอเคค่ะ อันนี้คือโรงเรือนนะคะ โรงเรือนที่แกบเก็บ มันจะสีออกมาแบบนี้นะคะ เป็นโรงสีขนาดเล็กค่ะ ตอนแรกไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าต้องไปจ้างเขาสีที่อีกหมู่บ้านนึง ทำให้ยากลำบาก เราเป็นข้าวอินทรีย์นะคะ ไร้สารพิษ พอสีไว้นานๆ มันก็จะขึ้นมอดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องยอมลงทุนถอยเครื่องสีข้าวขนาดเล็กที่ออกมาค่ะ มันใช้ได้สองระบบนะคะ ได้ทั้งข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือและข้าวขาวค่ะ